สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพลอย ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย
สวัสดีค่ะ น้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2ที่น่ารักทุกคน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศาสนากันค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรื่องคนไทยชาวพุทธ เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามเกี่ยวกับเรื่องศาสนากันก่อนนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆทราบหรือไม่คะ คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดมากที่สุด ถูกต้องค่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือมากที่สุดค่ะ น้องๆ คะ การที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาทำให้พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามเรื่องราวต่อไปนี้กันค่ะ โชคดีจริงๆ วันนี้วันอาทิตย์ และยังเป็นวันวิสาขบูชาอีกด้วย วันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาที่ตรงกับวันหยุดทีไร ครอบครัวของพลอยก็จะมาทำบุญที่วัดเสมอๆ เหมือนกับวันนี้ คุณแม่คะหนูตื่นเต้นที่ได้มาทำบุญในวันนี้ค่ะ คุณแม่คะ ทำไมเราต้องมาทำบุญที่วัดด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธ วัดเป็นสถานที่สำหรับการทำบุญ และเป็นการปฏิบัติของชาวพุทธที่ดีอีกนะลูก การทำบุญช่วยให้เรามีจิตใจที่ผ่องใส และตั้งใจที่จะมาทำสิ่งที่ดีงามกันจ้ะ เอ แล้ววันนี้พลอยทำความดีอะไรบ้างหรือยังเอ่ย ทำแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้หนูช่วยคุณแม่เตรียมอาหารมาทำบุญไงคะ เอ ทำไมประเทศของเราจึงมีวัดมากมายหลายแห่งคะ ก็เพราะว่าประเทศของเรามีคนนับถือศาสนาพุทธกันมาก ทำให้มีการสร้างวัดเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนายังไงล่ะจ๊ะ การที่เรามาทำบุญในวันพระนี้ ก็เป็นการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ จึงนับได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยจ้ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ในชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่นั้น มีวัดอะไรบ้างคะ น้องๆจำชื่อวัดในชุมชนได้หรือเปล่าเอ่ย ช่วยบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะ พลอยจ๊ะ การที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ จึงทำให้วิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณี หรือแม้กระทั่งคำสอนต่างๆของไทยเรา ส่วนมากล้วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่เลยนะลูก เช่นประเพณีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา การไหว้ก็มาจากพระพุทธศาสนาจ้ะ นอกจากนี้พระพุทธศาสนายังส่งผลให้คนไทยมีลักษณะที่เป็นคนมีเมตตากรุณา โอบอ้อมอารี มีความกตัญญูกตเวที ตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธด้วยนะจ๊ะ แล้วทำไมการไหว้จึงเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงมารยาทในศาสนาพุทธยังไงล่ะจ๊ะ ส่งผลให้เราแสดงความเคารพสิ่งที่นับถือด้วยการไหว้ ซึ่งการไหว้แต่ละประเภทก็แตกต่างกันด้วยจ้ะ มีมากมายเลยใช่ไหมจ๊ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระพุทธศาสนากับสังคมไทยเกี่ยวเนื่องผูกพันกันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้วิถีชีวิตของคนไทยเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธจนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยล่ะจ้ะ
พลอยจ๊ะ อย่างวันสำคัญทางพุทธศาสนาต่างๆ ประเทศไทยก็ถือให้เป็นวันหยุดราชการด้วยอย่างไรล่ะ และพลอยรู้ไหมว่าวันสำคัญทางศาสนาที่เป็นวันหยุดราชการมีวันอะไรบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆทราบไหมคะ ว่าวันสำคัญทางศาสนาที่เป็นวันหยุดตามปฏิทินมีวันอะไรบ้าง พลอยรู้ไหมลูกว่าวันสำคัญทางศาสนายังเป็นวันหยุดอีกด้วยนะ ลูกรู้หรือเปล่าว่ามีวันอะไรบ้าง คุณครูเคยสอนว่ามีวันมาฆบูชา และวันเข้าพรรษา ใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่แล้วจ้ะเก่งมาก แต่ยังมีอีกนะจ๊ะ คือวันอาสาฬหบูชา และวันวิสาขบูชา พลอยรู้ไหม สมัยก่อนเด็กๆอย่างหนูพลอย เขาเรียนกันที่วัด วัดนอกจากเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆด้วยจ้ะ เห็นหรือยังล่ะว่าการดำเนินชีวิตของคนไทยอยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะลูก โอ้โห หนูนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าถ้าตอนนี้หนูต้องไปเรียนหนังสือในวัดจะเป็นยังไงบ้าง น่าสนุกจังเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มีการตั้งโรงเรียนขึ้นมาแล้ว แต่เราก็ยังเห็นโรงเรียนที่อยู่ในบริเวณวัดต่างๆมากมาย พลอยสามารถสังเกตง่ายๆเลยล่ะ โรงเรียนเหล่านี้มักมีชื่อขึ้นต้นว่าวัด โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ โรงเรียนวัดบวรนิเวศเป็นต้น พลอยจ๊ะ พอเรากลับถึงบ้านแล้ว ลูกรีบทำการบ้านให้เสร็จ แล้วมาช่วยแม่เตรียมดอกไม้ธูปเทียนสำหรับมาเวียนเทียนที่วัดในค่ำวันนี้กันดีไหมลูก ค่ะคุณแม่ หนูจะรีบทำการบ้าน จะได้มาช่วยคุณแม่เตรียมดอกไม้ ธูปเทียน ให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา และคุณยายด้วยค่ะ น้องๆ คะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตของคนไทยเรา เรามาสรุปพร้อมๆกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย และเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราอย่างไรกันบ้าง ในด้านอุปนิสัย หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอน เช่น การเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมถ่อมตน ความกตัญญูกตเวที และการรู้จักให้อภัย สิ่งเหล่านี้ได้รับการหล่อหลอมมาจากหลักธรรมพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ในด้านสังคม สังคมไทยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต สังเกตได้จากงานเทศกาลหรืองานบุญต่างๆ จะนิยมจัดขึ้นที่วัด เช่น งานวัด งานก่อพระเจดีย์ทราย เป็นต้น ทำให้วัดเป็นศูนย์รวมของความสามัคคีของคนไทย ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาวัดกันนะคะ ต่อมาเป็นด้านการศึกษา การศึกษาของคนไทยในอดีตจะมีวัดเป็นสถานศึกษา ซึ่งก็เปรียบเสมือนโรงเรียนในปัจจุบันนั่นเอง โดยมีพระสงฆ์เป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้ค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีบางอย่างในอดีตก็มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะ เช่น งานทอดกฐิน งานอุปสมบท งานศพ เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันประเพณีเหล่านี้ยังคงอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย สุดท้ายคือการกำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันหยุดราชการ คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เพื่อให้ชาวพุทธได้ไปปฏิบัติศาสนพิธีร่วมกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเอกลักษณ์ของชาติไทยที่กล่าวไปแล้วนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น จนกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยอย่างแท้จริง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อ 1 คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เป็นข้อความที่ถูก เพราะพระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย
คำสอนของพระพุทธศาสนาช่วยให้คนไทยมีจิตใจเมตตากรุณา เป็นข้อความที่ถูก เพราะหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอนให้เรามีอุปนิสัยที่แตกต่างจากชาติอื่น เช่น การมีจิตใจเมตตากรุณา การทักทายด้วยการจับมือ ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ผิดค่ะเพราะการทักทายของไทยที่มีอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา คือการไหว้ ในอดีต วัดเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆ เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ เพราะการศึกษาของคนไทยในอดีตนั้น จะมีวัดเป็นสถานศึกษา ซึ่งก็เปรียบเสมือนโรงเรียนในปัจจุบันนั่นเองค่ะ โดยมีพระสงฆ์เป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้
ข้อ 5 วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ถูก เพราะวันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน จึงเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ประเทศไทยของเรามีผู้นับถือศาสนาต่างกัน บางคนนับถือศาสนาพุทธ บางคนนับถือศาสนาคริสต์ บางคนก็นับถือศาสนาอิสลาม เพราะประเทศไทยให้อิสระในการเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ เพราะทุกศาสนาล้วนมุ่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ ในครั้งหน้าเรามาเรียนรู้เรื่องของศาสนากันต่อนะคะ ยังมีเรื่องสนุกๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ วัฒนธรรมและประเพณีไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจึงเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านวัฒนธรรมประเพณี 1.1 ด้านวัฒนธรรม เอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมของไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา ได้แก่ การแสดงความเคารพโดยการกราบ การไหว้ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและเป็นการทักทายกันของคนไทย 1.2 ด้านประเพณี ประเพณีส่วนใหญ่ในสังคมไทยมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา โดยชาวบ้านจะหล่อเทียนและนำไปถวายวัดเพื่อใช้ในระหว่างเข้าพรรษา ประเพณีชักพระ เป็นการรับเสด็จพระพุทธเจ้าที่เสด็จไปจำพรรษา ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมโปรดเกล้าพระพุทธมารดา เมื่อครบพรรษาจึงเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ พุทธศาสนิกชนจึงไปรับเสด็จ 2. ด้านอุปนิสัย การนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติ ส่งผลให้คนไทยมีอุปนิสัยที่ดีงาม เช่น มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวที มีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักให้อภัย ลักษณะนิสัยดังกล่าว ส่งผลให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข 3. ด้านวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายมีความผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญวันเกิด การอุปสมบท เพื่อตอบแทนพระคุณของบิดามารดา การทำบุญครบรอบวันตาย หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไปแล้ว เราก็สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ทำให้พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ไทย ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านวัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมของไทยมีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา ได้แก่ การแสดงความเคารพโดยการกราบ การไหว้ และประเพณีไทยส่วนใหญ่ในสังคมไทยมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นต้น 2. ด้านอุปนิสัย การนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติ ส่งผลให้คนไทยมีอุปนิสัยที่ดีงาม เช่น มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวที 3. ด้านวิถีชีวิต คนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย มีความผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญวันเกิด เป็นต้น และการกำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาให้เป็นวันหยุดราชการ ได้แก่ วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เพื่อให้ชาวพุทธได้ไปปฏิบัติศาสนพิธีร่วมกัน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไปแล้ว เราก็มาลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 5 ข้อ 1 ใหญ่ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้อง 1.1 การกระทำของเด็กในภาพเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไร ข้อ 1 ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาออกมาบิณฑบาตมากๆ ข้อ 2 ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาคงอยู่ต่อไป 3. ส่งเสริมให้มีวัดมากขึ้น ข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ข้อ 2 ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาคงอยู่ต่อไป เด็กๆก็กาเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะ ที่เหลือนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียน วิชาพระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย หน้าที่ 6-7 ค่ะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่ากรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดจะทำอย่างไร กรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ A4 กระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ ตามที่ตัวอย่างที่ครูพลอยได้เขียนไว้ให้ดูนะคะ วันนี้ครูพลอยก็ขอจบการสอนแต่เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ